สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษกล่าวสวัสดีปีใหม่กันอีกครั้งหนึ่งเนาะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่จะมาบอกภาพรวมดวงครึ่งปีแรกในปี 2564 ให้กับชาวเมษสำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนจนถึง 14 พฤษภาแต่ว่าถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลัคน์อยู่ที่เมษอันนี้จะดูได้ตรงกว่า เริ่มจากดาวอังคารดาวประจำตัวตนของชาวเมษปีนี้ต้องบอกว่าเดินดีตลอดทั้งปีไม่มีหยุดนิ่งไม่มีถอยหลังไม่เดินดองแดงให้ชาวเมษปวดใจเหมือนปีที่แล้วเนาะที่สำคัญดาวอังคารเดินหนีออกจากดาวมฤตยูดาวภัยอาเพศที่ทำให้เกิดความผันผวนความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นปีนี้โดยภาพรวมของชาวเมษอย่างน้อยๆนะคุณก็จะมีกำลังกายมีกำลังใจมีความคิดอ่านที่แจ่มใส มีสภาพจิตที่ไม่ซึมเศร้าไม่หดหู่อังคารเดินราศีละประมาณ 45 วันเมษก็จะไประวังช่วงที่อังคารเดินเข้าอริมรณะวินาศอันนั้นเดี๋ยวเราไปว่ากันในรายเดือนแต่อันนี้เราบอกภาพรวมบอกโอกาสบอกจังหวะดีๆที่จะมีเข้ามาเพื่อให้คุณมีกำลังใจไม่ใช่ว่าจะทายเอาใจหรือว่าเอาแต่เรื่องดีๆมาบอกแต่เลือกที่จะบอกด้านดีก่อนเพื่อให้คุณมีกำลังใจมีแรงบันดาลใจที่จะลุกขึ้นแล้วพาตัวเองเดินไปสู่เป้าหมายไปสู่ชีวิตที่คุณวาดหวังไว้คนเราพอมีกำลังใจเวลาที่มีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาคุณจะมีแรงสู้ถูกไหมคุณจะมีแรงฮึดมีแรงที่จะเอาชนะฟันฝ่าอุปสรรคไปเพราะคุณรู้ว่าจุดหมายปลายทางของคุณมีความสำเร็จมีแสงสว่างรออยู่ถูกไหมแต่ถ้าคุณไม่เห็นฝั่งอ่ะเวลามีปัญหาเข้ามาแล้วคุณจะท้อพอท้อแล้วก็พานทิ้งไปเลยพอโอกาสดีเข้ามาคุณก็คว้าเอาไว้ไม่ได้นะ บางคอมเมนต์เข้ามาบอกไม่ดีเลยชีวิตแย่ไม่เห็นดีเลยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนี่ไงถึงมาบอกว่ามันมีโอกาสดีๆรออยู่อยู่ที่คุณแล้วล่ะว่าคุณจะตัดสินใจจะเดินหน้าลุยให้รู้กันไปหรือคุณจะนิ่งๆอยู่กับที่แล้วชีวิตคุณก็เดิมๆอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับคุณเนาะ ปลายเดือนกุมภาดาวอังคารนะเดินเข้าพบการงานอังคารตนุรักษ์เดินเป็นราชาโชคแล้วก็เป็นประด้วยเห็นไหมนี่เป็นเรื่องดีๆของชาวเมษเรื่องแรกนะอังคารไปกอดราหูเจ้าเรือนลาภะคู่ธาตุลม ตัวคุณเดินอยู่ในเรือนการเงินแล้วก็ไปกอดอยู่กับเจ้าเรือนของโชคลาภเป็นไหมเรียกว่าเงินซ้อนเงินมีโอกาสที่ชาวเมษคุณจะได้เงินเข้ามาง่ายๆนะได้เงินเข้ามาหลายทางหรือว่ามีคนมาเสนอโอกาสให้เพื่อนชวนไปทำอะไรที่ได้เงิน แต่ว่าโอกาสมันจะมาไวไปไวเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีนะอังคารเป็นดาวที่ต้องลงมือทำต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่เฉยๆไม่ได้เงินแต่ว่าโอกาสมันมีเข้ามาแล้วมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนมีโชคลาภดาวราหูเป็นดาวที่ให้คุณในเรื่องของเสี่ยงโชคอยู่แล้วด้วยนะ โชคลาภลอยเพราะฉะนั้น เมษซื้อลอตเตอรี่ทิ้งเอาไว้บ้างเนี่ยเลข38ในเรือนการเงินของคุณก็สวยอยู่อันนี้ไม่ได้ใบ้หวยนะแต่บอกว่ามันมีเลข38อยู่ในเรือนการเงิน แล้วคุณก็ยังมีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษได้เงินจากทางไกลเนาะ กลางเดือนมีนาคมดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเดินเป็นอุดเข้าภพวินาศโยกหลังกับอังคาร มันจะมีทั้งดีและไม่ดีนะในส่วนที่ไม่ดีก่อนอันนี้คุณอาจจะมีโอกาสที่จะเสียค่าใช้จ่ายหรือว่าเสียเงินก้อนใหญ่เสียเงินด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะอยู่ดีๆก็เสียเงินอะไรก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าในด้านดี คุณมีโอกาสที่คุณจะได้จับเงินก้อนใหญ่ เงินจากต่างประเทศเงินลับๆเงินใต้โต๊ะหรือถ้าใครทำงานที่เกี่ยวกับสื่อสังคมออนไลน์โซเชียลต่างๆอันนี้ดีนะถ้าใครยังไม่ได้ทำเนี่ยคือคุณมีงานประจำอยู่แล้วคุณลองขยับเป็นรายได้ที่2ที่3อ่ะในสถานการณ์ปัจจุบันมันควรจะมีกระเป๋าที่2แล้วนะเห็นไหมเพราะว่ามีรายได้หลักทางเดียวพอรายได้หลักมันไม่มาเนี่ย มันก็หมดเลยถูกไหมชีวิตเพราะฉะนั้นตอนนี้สนับสนุนให้ทุกคนหารายได้ทางที่2กระเป๋าที่2ค่อยๆเริ่มค่อยๆทำค่อยๆปรับคือคุณต้องเริ่มก้าวแรกอะถ้าคุณอยู่นิ่งๆแล้วก็บอกว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะทำอะไรมันก็จะไม่รู้อยู่แบบนั้นถูกปะแต่ถ้ามันค่อยๆเริ่มเอาสักเรื่องนึงอะเดี๋ยวค่อยทำค่อยปรับเดี๋ยวจังหวะชีวิตมันจะพาคุณไปเจอสิ่งที่มันใช่สำหรับคุณเองนะ พอปลายเดือนมีนา ดาวพฤหัส ดาวเจ้าเรือนวินาศแล้วก็เจ้าเรือนสุภะจรเข้าภพลาภะดาวพฤหัสเป็นดาวที่ค่อนข้างให้คุณเป็น ดาวที่ประทานโชคลาภความสำเร็จโอกาสให้กับทุกคนทุกลัคนาราศีมาจรเข้าเรือนลาภะคือเรือนลาภผลเงินทองของชาวเมษเนาะเรื่องการเงินของเมษต้องบอกว่าดีต่อเนื่องนะการเงินคุณจะคล่องขึ้นเยอะมีโอกาสมีช่องทางในการหาเงินหาทองได้มากขึ้นมีโอกาสที่จะได้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนเพราะฉะนั้นภาพรวมทางด้านการเงินของชาวเมษนะต้องบอกว่า ค่อนข้างดีนะดีกันยาวๆเลย แล้วดาวเสาร์เจ้าเรือนการงานของคุณก็จรเป็นเกษตรมั่นคงเข้มแข็งมาก2 ปีครึ่งนะ เห็นไหมโอกาสดีของเมษมาแล้วอยู่ที่คุณจะคว้าหรือไม่คว้าในเรื่องการงานความที่มันเป็นดาวเสาร์อะงานมันต้องหนักมันต้องเหนื่อยมันต้องกดดันมันต้องแบบว่าสุดๆอยู่แล้วแต่ ความที่ดาวเขาเป็นเกษตรเนี่ยคุณเหนื่อยและคุณมั่นคงคุณเข้มแข็งเอาไหม มันอาจจะสะดุดบ้างเพราะเสาร์เขาจะเดินพักบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะประมาณ 26 พฤษภาจนถึงปลายกันยาเป็นช่วงการงานของชาวเมษที่คุณอาจจะสะดุดหรือหยุดหน่อยนะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันยังพักอยู่ในเรือนการงานไม่ได้เดินถอยหลังถอยราศีมา แล้วหลังจากนั้นดาวก็จะเดินเป็นปกติเป็นเกษตรอยู่ในเรือนการงานของคุณเรื่องงานของคุณก็จะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมเพราะฉะนั้นภาพรวมของคุณในปี 2564 ในครึ่งปีแรกเนี่ยต้องถือว่าเป็นโอกาสดีเป็นจังหวะดีๆของชาวเมษและคุณยังดีต่อเนื่องนะมันไม่ใช่ดีแค่นี้เนี่ยอีกปี2ปีเนี่ยเป็นจังหวะโอกาสของคุณ2ปีครึ่งเนี่ยในเรื่องของการงานอยู่แล้วแหละแน่ๆชัวร์ๆนะแล้วดาวพฤหัสยังจรอยู่ในภพลาภะให้คุณอีกอะ ปลายพอหลังกันยาแล้วพฤหัสเดินกลับมานิดนึง แล้วปลายปีก็เดินไปและอยู่จนถึงสงกรานต์ปีหน้าเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสจังดีๆจังหวะดีๆที่คุณต้องลุกขึ้นมาขยับลุกขึ้นมาที่จะทำอะไรเพื่อพาชีวิตตัวคุณไปสู่เป้าหมายที่คุณ หวังเอาไว้ หวังให้ชาวลัคนาราศีเมษมีความสุขมากๆเนาะมีกำลังกายมีกำลังใจเอาชนะปัญหาอุปสรรคทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า